สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ผลของศีลนี้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด พลังทั้งหมดของศีลอภัยบาปจึงอยู่ที่ว่า ศีลนี้ทำให้เราได้รับพระหฤทันสถานของพระเจ้าคืนมา ทำให้เราได้รับมิตรภาพสูงสุดมีความสัมพันธ์กับพระองค์อีก ดังนั้นจุดประสงค์และผลของศีลนี้ก็คือการกลับคืนดีกับพระเจ้า ผู้ที่รับศีลอภัยบาปด้วยจิตใจที่เป็นทุกข์ถึงบาปและมีศรัทธาต่อพระเจ้า ย่อมได้รับสันติและความสงบในมโนธรรม พร้อมกับความบรรเทาจิตใจอย่างใหญ่หลวง อันที่จริง ศีลแห่งการกลับคืนดีกับพระเจ้า ย่อมนำการกลับคืนชีพฝ่ายจิตที่แท้จริง การได้รับศักดิ์ศรีและพระพรต่างๆของชีวิตบุตรของพระเจ้ามาให้ สิ่งที่ประเสริฐสุดในพระพรเหล่านี้ก็คือมิตรภาพกับพระเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ศีลนี้ทำให้เรากลับคืนดีกับพระศาสนจักร บาปทำให้สัมพันธภาพระหว่างพี่น้องอ่อนแอลงหรือถูกทำลาย ศีลอภัยบาปซ่อมแซมหรือคืนสภาพสัมพันธภาพนี้ขึ้นใหม่ ในความหมายนี้ ศีลนี้จึงไม่เพียงแต่บำบัดรักษาผู้ที่ถูกรับกลับเข้ามามีความสัมพันธ์กับพระศาสนจักรอีกเท่านั้น แต่ยังมีผลนำชีวิตมาให้พระศาสนจักรซึ่งได้รับผลร้ายจากบาปของสมาชิกคนหนึ่งของตนด้วย เมื่อคนบาปคนหนึ่งกลับเข้ามาอยู่และตั้งมั่นในความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวของบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ เขาย่อมรับพลังจากพระพรฝ่ายจิตที่มีอยู่ระหว่างอวัยวะทรงชีวิตทุกส่วนของพระวรกายทิพย์ของพระคริสตเจ้า ทั้งที่ยังกำลังเดินทางอยู่ในโลกนี้ หรืออยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนแห่งสวรรค์แล้ว
จำเป็นต้องกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า การกลับคืนดีกับพระเจ้าเช่นนี้ ยังก่อให้เกิดการกลับคืนดีอย่างอื่นอีกด้วย ซึ่งก็ช่วยบำบัดรักษาผลร้ายที่เกิดจากบาปด้วย ผู้เป็นทุกข์ที่ได้รับอภัยบาปแล้ว ก็กลับคืนดีกับตนเองในส่วนลึกของจิตใจ ซึ่งอยู่ภายในที่เขาพบความจริงภายในของตน เขากลับคืนดีกับเพื่อนพี่น้องที่เขาได้ทำผิดหรือทำให้เสียหายอย่างใดอย่างหนึ่ง เขากลับคืนดีกับพระศาสนจักรและกลับคืนดีกับสิ่งสร้างทั้งหมดอีกด้วย
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เมื่อคนบาปมอบตนแก่การตัดสินที่ทรงพระกรุณาของพระเจ้าในศีลนี้ เขาก็เสมือนว่ายอมรับการตัดสินล่วงหน้าก่อนที่เขาจะต้องรับตอนปลายของชีวิตในโลกนี้ เพราะบัดนี้ ในชีวิตนี้พระเจ้าประทานโอกาสให้เราเลือกระหว่างชีวิตและความตายได้ และเราอาจเข้าในพระอาณาจักรของพระเจ้าที่บาปหนักกีดกันเราไว้ได้ ก็โดยผ่านทางการกลับใจเท่านั้น คนบาปที่กลับมาหาพระคริสตเจ้าโดยการเป็นทุกข์กลับใจและความเชื่อย่อมผ่านจากความตายมาสู่ชีวิตและไม่ถูกพิพากษาลงโทษ
พระคุณการุณ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คำสอนและแนวปฏิบัติเรื่องพระคุณการุณในพระศาสนจักรมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับผลของศีลอภัยบาป พระคุณการุณคืออะไร พระคุณการุณคือการยกโทษชั่วคราวสำหรับบาปที่ได้รับอภัยความผิดแล้ว คริสตชนผู้มีความเชื่อที่มีคุณสมบัติเหมาะสมและปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ย่อมรับพระคุณการุณนี้ได้โดยความช่วยเหลือจากพระศาสนจักรในฐานะผู้รับใช้การไถ่กู้ซึ่งมีอำนาจจัดการและแจกจ่ายการชดเชยบาปที่พระคริสตเจ้าและบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้สะสมไว้เป็นเสมือนขุมทรัพย์ พระคุณการุณเป็นพระคุณบางส่วนหรือพระคุณบริบูรณ์ก็แล้วแต่ว่าช่วยให้พ้นจากโทษชั่วคราวสำหรับบาปเพียงบางส่วนหรือทั้งหมด ผู้มีความเชื่อทุกคนอาจรับพระคุณการุณได้สำหรับตนเองหรืออาจอุทิศแก่ผู้ล่วงลับก็ได้ โทษของบาป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เพื่อจะเข้าใจคำสอนและการปฏิบัติเรื่องนี้ของพระศาสนจักร จำเป็นต้องเข้าใจก่อนว่าบาปมีผลตามมาสองประการ บาปหนักทำให้เราสูญเสียความสัมพันธ์กับพระเจ้า และดังนี้จึงทำให้เราไม่อาจมีชีวิตนิรันดรได้ การสูญเสียเช่นนี้เรียกว่าโทษนิรันดรของบาป ในอีกด้านหนึ่ง บาปใดๆไม่ว่าแม้กระทั่งบาปเบา ก็ทำให้เรามีความโน้มเอียงไปหาสิ่งสร้างในแบบที่ไม่ปกตินัก ซึ่งต้องรับการชำระหรือในชีวิตนี้ หรือหลังความตายในสภาพที่เรียกว่าไฟชำระ การชำระนี้ช่วยให้พ้นจากสิ่งที่เราเรียกว่าโทษชั่วคราวของบาป เราต้องไม่เข้าใจว่าโทษทั้งสองประการนี้เป็นเสมือนการแก้แค้นที่พระเจ้าทรงลงโทษจากภายนอก แต่ต้องเข้าใจว่าเป็นผลที่ตามมาเองจากธรรมชาติของบาป การกลับใจที่มาจากความรักแท้จริงอาจทำให้คนบาปบรรลุถึงการชำระบาปโดยสมบูรณ์ จนไม่มีโทษบาปเหลืออยู่อีกเลยก็ได้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม การอภัยบาปและการคืนความสัมพันธ์กับพระเจ้านำการยกโทษนิรันดรของบาปมาให้ด้วย แต่โทษชั่วคราวของบาปยังคงอยู่ต่อไป คริสตชนที่ยอมรับความทุกข์และการทดลองทุกชนิดด้วยความอดทน และยอมรับความตายด้วยใจสงบ เมื่อวันนั้นมาถึง ต้องพยายามรับว่าโทษชั่วคราวเหล่านี้ของบาปเป็นเสมือนพระหรรษทาน เขายังต้องพยายามประกอบกิจการแสดงเมตตาจิตและความรัก พร้อมทั้งการอธิษฐานภาวนาและกิจกรรมต่างๆที่แสดงการกลับใจ เพื่อปลดเปลื้องสภาพมนุษย์เก่าให้หมดสิ้น เพื่อจะได้สวมสภาพมนุษย์ใหม่ได้อย่างสมบูรณ์
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า